ใจตัวเองด้วย นะคะแต่ถือว่าตอนนี้คนเริ่มจะไม่สนใจอะไรแล้วแต่ว่าหลัง
ทำไม ขออนุญาตถ่ายภาพกับน้องบ้างนิดเดียวครับ
ตอนที่เราได้รับมอบหมายในการออกแบบแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่พอพี่เขาทำแล้วเอ้ยสวยกว่าที่เราออกแบบ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่
แล้วเขาเป็นทีมที่สวยมากเลย
ครับผมก็เป็นหัวใจขาวดำที่หลอมละลายให้กันและกันจ้ะนี่นะครับอ่ะอย่าลืมนะนี่คือทีมที่เรียกว่าเป็น limited edition ของทั้งสอง สี่ ชู เธอเธอเจมส์เธอลองอ่านสิมันอ่านว่าอะไรเจมส์
โอ้
ชูอะไร
อ่าผมขอแบบผมขอพูดทีละตัวแล้วกันครับ
เออ
อ๋อ ชูถิงครับ
อยู่ไหมคะ
ชูถิง
โอเค mobile phone นะ zero six one zero zero eight
อ๋อ
สรุปอยู่นะคะสรุปอยู่คนนี้เนาะ อ๋อสรุปเอาใหม่สรุปนะจ๊ะทีมงานเอาเลยครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันก่อนนะครับกับ Superior Fan ถ่ายภาพโพลารอยด์แล้วก็ได้รับไปพร้อมกับลายเซ็นของ NetJames เลยนะครับ มีแคร์ฟูนะอยู่ โอเคครับ